ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็ เป็นวันที่ดวงโคตรพ่อโคตรแม่ซวยแล้ววันนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ซวยไปแล้วนะ วันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเล่าส่วนของเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้ผมโหลดเกม FiveM มาเพื่อไปเล่นกับเพื่อน ที่มันเป็น GTA Roleplay อ่ะ แล้วทีนี้ ก็เล่นปกติเลย แป๊บเดียวเอง แม่งหลุด Discord ก็ค้าง แต่แอปอื่นไม่เป็นไรเลย แล้วทีนี้ผมก็เข้าใหม่ ประมาณ 4 รอบมั้งจำไม่ได้ 4 กว่ารอบเนี่ยแหละ มันก็ค้างจนผมทนไม่ไหว ผมก็เลยถามเพื่อนว่า เฮ้ย มันมีวิธีแก้ปะไม่ใช่แบบว่าแค่ GTA นะ ผมเข้า Apex ด้วย ไอ้จำพวกเกมอ่ะ ไม่รู้เป็นไร เมื่อวานเนี่ย หลังจากโหลด FiveM มา เพราะทุกทีมันก็เล่นปกตินะ พอหลังจากโหลด FiveM มาปุ๊บ เอาละ เกม Apex นี้เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ คือมันค้างหลุดเหมือน FiveM เลย ผมก็เลยถามเพื่อนว่า เฮ้ย มีวิธีการที่แบบว่าลบพวก แอปหรือเกมที่ไม่จำเป็นออกได้ไหม ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ มันก็บอกมีอะไรประมาณนั้นเนี่ย มันก็บอกว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะมันก็เคยทำแล้วไง แต่แอปมันไม่ได้หายเหมือนผมไง ผมมันผิดพลาดตรงที่ว่าหลานมันเข้าห้องมา คือตอนที่กำลังรีอยู่อ่ะ คือผมไปเข้าห้องน้ำ แล้วหลานมันเข้ามา มันกดอะไรมั่วซั่วไปหมดเลย อ้าวทีนี้ก็ซวยดีครับ เหลือแค่พวกนี้เองเนี่ย แอปเนี่ย ตอนแรกนะ ตอนแรก เพราะไอ้ที่มันมาเนี่ย เพิ่งโหลดเลยอ่ะ เนี่ย มันมีอยู่แค่นี้เว้ย หลังจากรีเสร็จอะคือแบบโอ้โห ใจสั่น เหมือนความดันต่ำไอ้เหี้ย คือมันมีอยู่แค่แถวนี้เว้ย ตั้งแต่ตรงนี้ถึงนี่คือโหลดใหม่หมดเลยอ่ะ อันนี้คือส่วนของเมื่อวานนี้นะ เอ้ย เมื่อวานนี้ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ มีอีก นี่ วิดีโอที่ดองไว้นี่ ไม่มีเลย อันนี้คือวิดีโอที่กำลังอัดอยู่นะตอนนี้นะ ส่วนอันนี้ คือส่วนของวันนี้เว้ย หลังจากที่จะเล่าต่อไปนี้คือส่วนของวันนี้นะ ก็คือ คลิปที่ดองเอาไว้ที่จะเอาไว้ลงในวันพรุ่งนี้กับวันศุกร์ไอ้พวกเล่นเกมกับเพื่อนอ่ะ ก็คือหาย คือเพิ่งมาเช็ควันนี้ไง เพิ่งมาเช็ควันนี้ คือดองไว้ประมาณ 4-5 คลิป ไว้ตัด คือมันจะมีคลิปนี้คลิปหนึ่งใช่ไหม แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่อัดด้วยแอป Ocam นี่แหละ เขาเรียกไงอะ ลืมเปิดไมค์ ไอสัตว์เอ้ย อัดคลิปเสร็จแล้ว ไอเหี้ยมาเช็คดู อ้าว ชิบหายไม่มีเสียง ส้นตีนเลย แล้วก็นึกในใจนะ อันนี้คือนึกในใจนะ ส่วนรอบที่2ก็คือนี่ OBS อัดเสร็จแล้ว เปิดไมค์อะไร โอ้โห ไปเสร็จเลย พอเข้ามาดู เสร็จแล้วด้วยนะ พอเข้ามาดูปุ๊บ ฟัง
เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยเสียงเอเลี่ยนคือแบบโอ้โห เมื่อวานนี้ซวยแล้วนะวันนี้ก็ซวยเข้าไปอีกเหรอคือชีวิตกูจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะนี่คือแบบ โอ้โห โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาระบายเฉยๆเหี้ยแม่งแบบไม่ไหวอะ